สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกันคือเก่า มื้อนี้ได้เวลาฉีดไล่แมลงแล้ว อันนี้เป็นน้ำหมักที่เฮาหมักไว้เด้อครับ อันนี้สิบ่มีพิษภัย ก็สิเป็นพวกเครือกอฮอ พวกยาเส้น ยาเส้นนี่ผมก็สิเอาแบบฉุนๆ แน่ แล้วก็หมากคูน หมากคูนบ้านเฮานี่แหละครับ หรือหมากคูนบ้านเฮานี่แหละ ทุบๆ พวกข่าตะไคร้หรือหยังก็ทุบลงไปใส่ แล้วก็ใส่ พ.ด. 7 แล้วก็ EM ใส่กากน้ำตาลครับ หมักไว้จนพุ้นละ โดนๆ เลย แฮ่งโดนเท่าใดแฮ่งดีครับ นี่นะ อันนี้ก็เป็นน้ำหมักที่เฮาใส่เพื่อหยัง เพื่อลดต้นทุนของเฮานำพร้อมนะ ก็ผมอาจจะใส่ซาวแท็กแน่เนาะครับ ก็ขอบคุณหลายๆ ครับ นี่ล่ะ เป็นบ่มีพิษต่อร่างกายเด้อครับ ปฏิบางท่านว่า เอ้า คือบ่ใส่ผ้าปิดจมูกแน่ คือบ่ใส่นั่นแน่ อันนี้ก็คือเน้นว่าเป็นอินทรีย์ครับ เป็นพวกไอ้เครือพวกอิหยังที่เฮาหมักใส่ครับผม นี่ละ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่ง อันนี้สั้นแน่ นี่ใส่สองสายแล้วก็ใส่ไอ้นี่พ่น ครับ ก็จังใดก็ขอบคุณทุกท่านเด้อครับ ที่เข้ามารับชม มีอันใดก็ผิดพลาดอันใดก็ติชมกันได้ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม สวัสดีครับ